เสียงหัวเราะใต้ถุนบ้านไม้ ณ หมู่บ้านเล็กกลางป่าลึกแห่งหนึ่งในภาคเหนือของประเทศไทย มีบ้านไม้ยกพื้นสูงเรียงรายกันอยู่ตามแนวลำห้วยใสเย็น เสียงนก เสียงจักจั่น และเสียงสายลมที่ลอดผ่านไม้ไผ่ ส่งเสียงกระซิบคลอเคลียอยู่ตลอดวัน ใต้ถุนบ้านหลังหนึ่ง มีเด็กชายตัวน้อยวัย 6 ขวบ ชื่อปุ๊กำลังนั่งแกะฝักข้าวโพดอยู่กับยาย ข้างตัวเขามีหมาตัวหนึ่ง ชื่อเจ้าด่าง นอนตาเยิ้มเฝ้าดูอยู่ไม่ห่าง ยายข้าวโพดนี่จะเอาไปทำหยังหรอ ปุ๊ถามพร้อมเงยหน้าขึ้นมา ยายหัวเราะเบาๆ ก็เอาไปคั่วแล้วกินตอนเย็นไงลูก แล้วเดี๋ยวส่วนที่เหลือ เราจะเอาไปแลกเกลือกับบ้านป้าบัวนะ ปุ๊พยักหน้าหงึกๆ โดยยังไม่เข้าใจนักว่าเกลือมีความสำคัญแค่ไหน แต่เขาจำได้ว่าทุกครั้งที่ยายเอาของไปแลก บ้านทั้งหลังก็มักจะมีของอร่อยเพิ่มขึ้นเสมอ เมื่อเสร็จจากข้าวโพด ปุ๊ก็วิ่งออกไปหาเพื่อนๆที่ลานกว้างหน้าวัดหมู่บ้าน เสียงหัวเราะดังลอดมาตั้งแต่ไกล เด็กๆวิ่งไล่จับกันอย่างสนุกสนาน โดยมีลูกข่างไม้ที่พ่อของแต่ละคนช่วยกันกลึงไว้หมุนแข่งกันอยู่กลางวง ปุ๊ มาหมุนลูกข่างกันเร็ว เด็กหญิงคนหนึ่งตะโกนเรียก ปุ๊คว้าลูกข่างของตัวเองที่พ่อเหลาให้ จากกระเป๋าผ้าแล้ววิ่งเข้าไปในวงทันที เขาโยนลูกข่างลงพื้น แล้วกระตุกเชือกด้วยมือเล็กๆ มันหมุนอยู่ที่ตั้งอย่างมั่นคง ท่ามกลางเสียงเชียร์และรอยยิ้มของเด็กคนอื่นๆ แม้ไม่มีโทรทัศน์ ไม่มีของเล่นจากห้าง แต่ใต้ถุนบ้านไม้และลานดินหน้าวัด ก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่ถูกสร้างขึ้นทุกวัน กลางคืนวันนั้น ขณะนอนอยู่บนฟูกบางๆ ใต้กลดมุ้ง ปุ๊ถามยายว่า ยาย โลกข้างนอกหมู่บ้านเราเป็นยังไงหรอ ยายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบอย่างช้าๆ โลกข้างนอกน่ะ เขามีไฟฟ้า มีรถเยอะๆ มีตึกสูงๆ แต่ก็วุ่นวายและเหงา ไม่เหมือนที่นี่นะลูก ปุ๊เงียบไป ก่อนจะกระซิบว่า งั้นหนูขออยู่ที่นี่ไปนานๆ ได้ไหมคะ ยายลูบหัวเบาๆ พร้อมกระซิบกลับว่า ได้สิจ๊ะ อยู่กับเสียงหัวเราะใต้ถุนบ้านไม้ของเรานี่แหละ วันรุ่งขึ้น ตายื่นไม้ไผ่ยาวๆให้ปุ๊ พร้อมพูดว่า วันนี้เราไปหาเห็ดกันนะปุ๊ ป่าแถวลำห้วยมีเยอะเลยช่วงนี้ ปุ๊ดีใจจนยิ้มกว้าง รีบคว้าตะกร้าหวายใส่หลัง แล้วเดินตามตาไปทางป่าหลังบ้าน ระหว่างทางเขาเห็นร่องรอยหมูป่าบนดิน เห็นเห็ดขาวเล็กๆโผล่พ้นตะไคร่ และได้ยินเสียงนกป่าร้องเรียกกันไปมา ตา เห็ดพวกนี้กินได้ทุกอันเลยเหรอ ปุ๊ถาม ตาหัวเราะเบาๆ ไม่หรอกลูก บางอันกินแล้วท้องเสีย บางอันถึงตาย ตาถึงต้องพามาดูให้รู้ก่อนว่าพวกไหนกินได้ คำสอนของตานั้นนุ่มนวลแต่หนักแน่น ทำให้ปุ๊จดจำได้ดี เขาเรียนรู้จากการสังเกต สี ลายดอกเห็ด และตำแหน่งที่มันขึ้น บางต้นขึ้นใต้ไม้ผุ บางต้นชอบอยู่ใกล้รากไผ่ ระหว่างพักเหนื่อย ตาก็เล่าถึงสมัยตาเป็นเด็ก สมัยก่อนนี้นะ ตาเดินเท้าจากบ้านไปโรงเรียนตั้ง 2 ชั่วโมงแน่ะ ไม่มีจักรยาน ไม่มีรองเท้าด้วยซ้ำ ปุ๊ตาโตอย่างประหลาดใจ ไม่ใส่รองเท้าเหรอ อืม เดินจนเท้าแข็งเลยละลูก แต่เราก็มีความสุขนะ เพราะมีเพื่อนเดินไปด้วยกันเยอะ เสียงหัวเราะของตากับปุ๊กลมกลืนไปกับเสียงใบไม้ไหว วันนั้นปุ๊ได้เห็ดลบเต็มตะกร้า และได้บทเรียนใหม่ในชีวิต ว่าโลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่เรียนรู้ได้จากธรรมชาติและคนรอบข้าง